สวัสดีครับ อยู่กับผมภูมิดีเดย์อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมมาฉายเดี่ยวเลยอยู่คนเดียวนะครับผมเพราะว่าบอสดีเดย์ของเรานั้นเหมือนเดิมติด งานนั่นเองนะครับผมมาไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพามาดูรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมบอกไว้เลยว่าคันนี้ค่อนข้างพิเศษนะเพราะว่าลูกค้าถามหากันเยอะครับผมนี่ครับ Mitsubishi Triton นะครับผมขนาดเครื่อง สองจุดห้า ลิตรครับผมเป็นตัว จี แอล เอส ที่สำคัญเป็นรถ สี่ ประตูด้วยนะครับผมเกียร์ออโต้เรียกได้ว่าผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีกันเลยทีเดียวนะครับผมรถครอบครัวนะครับผมในฝันของใครหลายๆคนพลาดไม่ได้จริงๆคันนี้เรื่องราคาและโปรโมชั่นเดี๋ยวผมพาดูท้ายคลิปนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูใต้ฝากระโปรงนี้ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรดีซ่อนอยู่ไหมชึบ โอ้โห ห้องเครื่องเขานะดูดีครับผมสะอาดสะอาดวิ้งเงาวับเยี่ยงอย่างกับป้ายแดงจริงๆครับผมคันนี้สวยใสนะครับผมฝุ่นสักเม็ดแทบจะไม่มีครับผมเพราะว่ารถดีๆของเราทำความสะอาดไว้ให้แล้วนะครับผมเครื่องไม่มีเยิ้มครับผมคันนี้ขนาดเครื่อง สองจุดห้า ลิตรนะครับผมได้เป็น วี จี เอส Turbo มาด้วยนะครับผมแรงม้าสูงมากจริงๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงม้าเลยครับผมคันนี้ด้านความรักษาด้าน ด้านระบบรักษาความปลอดภัยนะครับผมคันนี้ได้มาเป็นเบรก เอ บี เอส แบบนี้ครับผมให้มาแล้วทั้งสี่ล้อนะครับผมเรียกได้ว่าคลายกังวลของคุณลูกค้าได้เลยทีเดียวครับผมคันนี้เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดแล้วทั้งคันนะครับผมเพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยว่าคันนี้ใช้ เพราะฉะนั้นนะครับผมหายห่วงได้เลยครับผมทางด้านของประวัติครับผมคันนี้ก็สวยไม่แพ้กันเพราะว่าด้านข้างนะครับผมเหล็กไม่มีบิ่นจริงๆครับผมด้านคานก็สมบูรณ์มากฮะเม็ดอาร์คงาน robot รูกลมๆคมกริบๆนะครับผมมีแค่ร่องรอยการใช้งานของการปิดเปิดแล้วก็สีถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมตามสภาพรถมือสองนั่นเองครับผมแผ่นกันความร้อนก็ยังใช้ได้ได้ดีอยู่นะครับผมไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะมีแต่สีซีดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม ถือว่าโดยรวมแล้วสวยมากครับคันนี้ ทางด้านรองเท้าครับผมคันนี้จะได้เป็นแม็กเดิมๆของเจ้าของเก่าเขามาเลยนะครับผมเข้าใจเลือกลายแม็กจริงๆนะครับผมเข้ากับรถดีเหลือเกินนะครับผมสวยๆนะครับรอยการเบียดเบิดฟุตบงฟุตบาทก็ไม่มีให้เห็นเลยครับผมยางเป็นยางใหม่ๆนะครับผมยางดันลอปครับผมเห็นไหมดอกลึกๆครับผมลึกอย่างเหวครับผมใช้ได้อีกยาวๆด้านข้างครับผมเป็นตัวสูงตัวพัดนะฮะมีบันไดมาให้แบบนี้มือเปิดจับเป็นโครเมียมแบบนี้เข้ากันกับตัวกระจกมากครับผมเป็นตัวกระจกไฟฟ้าด้วยนะผมลืมแจ้งไปตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยครับผม ผมพาดูประวัติด้านในนะฮะ ประวัตินะครับผมดึงยังไงครับไททันดึงยังไงครับ แน่นครับ ดึงไม่ออกโอเคแน่นเหลือเกินนี่ครับผม ประวัติครับผมรถมือสองจะซื้อรถมือสองทั้งทีต้องดูนะฮะเม็ดอาร์คยังอยู่ไหมงาน robot เป็นยังไงนะครับผมแผ่นประกบเบี้ยวหรือเปล่ามีรอยเจียหรือไม่นะครับผมบ่งบอกได้เลยครับผมว่าคันนี้เดิมจริงๆครับผมเห็นไหมเนียนๆเดิมๆโรงงานนะครับผมไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นซื้อเจ้าคันนี้ไปคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับผม ทางด้านสีนะครับผมด้านข้างสีสม่ำเสมอกันนะครับผมทั้งตัวรถและสีตัวถังเห็นไหมฮะเหมือนกันเลยมีโปร่งให้ด้วยนะครับผมเป็นตัวยกสูงเนาะสติกเกอร์ไททันพัทนะฮะได้มาแบบนี้ครับผมเดิมๆไม่มีการแกะมาทำสีอย่างใดนะครับผม ไฟท้ายครับผม Halogen Multi Reflector มาทั้ง สาม ดวงครับผมสว่างไสวทนความร้อนได้ดีครับผมดีไซน์ตามสไตล์ของไททันเขาเลยเห็นไหมครับผมเอกลักษณ์จริงๆฝาหลังนะครับผมตัวนี้ครับผมมิซูบิชิหลาอยู่ตรงนี้ครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยครับผมแล้วก็คันนี้เป็นตัวยกสูงนะฮะเขาจะมีกันชนมาให้เดิมๆจากโรงงานเลยครับผมทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นของกรุงเทพอย่างแน่นอนนะครับผม แม็กไลเนอร์ก็ได้มาเป็นของใหม่นะครับผม ขออภัยแม็กไลเนอร์ก็ได้เป็นของเดิมเลยครับผมมิซูบิชิมอเตอร์เห็นไหมฮะ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมเจ้าของเก่าถือว่าดูแลรักษารถคันนี้ดีมากจริงๆทางด้านขวาครับผมฟังฟังเสียงหน่อย เห็นไหมครับบางๆโรงงานแท้แน่นอนนะครับผมผมพาดูภายในเลยแล้วกัน บางๆเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับผมที่สำคัญตัวนี้เขามีระบบรักษาความปลอดภัยมาด้วยสมศักดิ์ศรีตัวท็อปครับเห็นไหม ใครมายุ่งกับรถเราเนี่ยลั่นสนั่นแน่นอนนะครับ ภายในครับผมคันนี้กว้างขวางสี่ประตูครับผมรถครอบครัวใหม่กิ๊บกิ๊บครับผมเบาะหนังอย่างดีนะครับผมรถดีเดย์ทำความสะอาดไว้ให้แล้วพร้อมใช้งานนะฮะไม่มีการหุ้มใหม่นะครับผมอันนี้เป็นของเดิมจากโรงงานเลยครับผม ตกแต่งสวยงามครับผม เห็นไหมฮะคอนโซลคอนโซลก็ยังสะอาดอยู่นะครับผมแล้วก็มีที่เก็บแว่นตรงนี้นะครับผมไฟในห้องผู้โดยสารล่ะ ใช้งานได้ดีนั่นเองนะครับผมเห็นไหมเพดงเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยอักขระอาคมแต่อย่างใดครับผมตัวท็อปนะครับตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้นะครับผมหุ้มหนังแบบนี้ฮะใช้งานได้ยาวๆครับผม กุญแจรีโมทตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าให้นะครับผมสามารถปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถเนี่ยผ่านรีโมทได้เลยครับผมคันนี้นะครับผมเลขไมล์แค่ สองแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าเขาเป็นรถปี สองพันสิบสาม เนาะก็ถือว่าใช้งานมาได้น้อยนะครับผม รถปี สิบสาม จดให้ปี สิบสี่ แล้วนะครับผมทางด้านจอจอคันนี้เป็นจอของมิซูแท้ๆจากโรงงานนะครับผม touch screen ได้ด้วย เรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผมทางด้านเกียร์ผมเป็นเกียร์ออโต้เห็นไหมอย่างที่ผมได้แจ้งไปครับผมใช้งานง่ายนะขึ้นลงอย่างเดียวครับผมของมิซูบิชิเขาไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อบ้านหรือคุณแม่บ้านก็ใช้งานได้ง่ายนะครับผม คันนี้สุดยอดจริงๆครับผมห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางจริงๆนะครับผมสะอาดรถดีเดย์ต้องเน้นเรื่องความสะอาดนะอย่างที่ผมได้แจ้งไปโอเค เป็นไงกันบ้างครับผมฟังผม present มาขนาดนี้ก็มีความอยากแล้วใช่ไหมครับผมถ้ามีความอยากแล้วก็ต้องจัดกันซะหน่อยนะครับผม Mitsubishi Triton Plus คันนี้ครับผมร้านรถดีเดย์เราเสนอค่าสินสอดไว้แค่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าเป็นราคาไม่แรงเลยจริงๆที่คุณลูกค้าจะได้รถครอบครัวตัวท็อปๆแบบนี้ไปพร้อมใช้งานนะครับผมที่สำคัญนะครับผมออกรถเดือนตุลารถ ออกรถเดือนตุลาไม่โรยลายของเรานะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษมาเสนอให้ด้วยออกรถนะครับผมฟรีไปเลยครับผมค่าใช้จ่ายในการออกรถศูนย์บาทแน่นอนครับผมรถดีๆไม่เก็บเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์โอนเล่มภาษีพรบและมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านท่านนะครับผมไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดใดก็ตามนะครับผม ออกรถออกไปเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเราช่วยผ่อนค่างวดแรกให้ถึง สองหมื่น บาทนะครับผม สองหมื่น บาทแรกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวดีเดย์จ่ายให้แน่นอนนะครับไปเริ่มผ่อนกันเอาเองเดือนที่สามเดือนที่สี่กันเป็นต้นนะครับผมและถ้าท่านใดนะครับผมมีเครดิตดีพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยจริงๆเพราะว่ารถดีเดย์ของเราแถมเงินกลับบ้านเอากลับไปเลยครับผมให้ถึงคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมรถดีเดย์ของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีมาไม่ยากนะครับผมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เบอร์ด้านล่างนี่เลยครับผม ศูนย์ หก สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ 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 นะฮะสำหรับวันนี้ผมและต้องทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากสุดหล่อคันนี้ไว้ในอ้อมอกดวงใจของท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ